เด็กๆ
ทำทาโร่ปูอัด
อันนี้กำลังทำอะไรครับ
กำลังทำมันสันสัน
เอารักษาความสะอาดด้วย ล้างมือยัง
ล้างมือเราครับ
แล้วเดี๋ยวเราจะไปอบกันเนาะ
ฉันคือเชฟ
ได้กินอันแรกเป็นไงน้องเพิ่ม
เชฟผู้บ้าคลั่ง
อันอันแรกเป็นไง รอบแรกที่ได้ชิม
มันอร่อยมาก
โอเค พี่พร้อมเป็นโอ้พี่พร้อมเป็นไงลูก อร่อยไหม
โอเคอร่อย
โอเคครับ
จะได้แหละมันไม่ได้ ไปอยู่ไฟซะไอ้แมลง โอ้กลัวนักใช่ไหมเดี๋ยวต้องตกแตก
อื้อหือ
ไอ้จะได้แล้วเว้ย
เย้ขี้ได้แล้ว
แตก แตกครับ
ได้ไหม